บ้านหั่นต้นหอมใช่ไหม
ได้ครับพี่นก
น่ารัก สวยเนี่ย แม่ลูกหรือเปล่าคะ
เฮ้ยมึงมาจากไหนวะ
สวัสดีค่ะรู้จักคุณยายไหมคะ หมื่นตึ๊บ หมื่นตึ๊บค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ไปช่วยเป็นเฮ้ย คือรถอะไรพอเห็นกล้องมันหนีกันหมดเลย
เอาหมวย เดี๋ยวถ่ายคนนะ
เบียร์ทานเบียร์ทาน
ช่วยทำมาหากินเร็วเร็วเร็ว ช่วยทำมาหากิน
ยายจำลอง ยายทาน มีข้าวคั่วไหมบ้างไหม เอามาด้วยกลัวไม่พอ
เล เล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  มาลงทะเลมาลงทะเล
ครับ
เนี่ยยายนะเอาอันนั้นมาให้ตะปูเด้อ
อะไร
มันแปลงบ้านอีสาน
อะไรฮะ อะไรฮะอยากกินมาม่าเหรอ
ลูกกลมๆแต่มันหอมเด้
อ่า
ต้องยอม ทุกคนใส่น้ำ
ฮะ ไม่เดี๋ยวน้ำมันเป็นน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยวน้ำแข็งก็แห้ง
แม่บอกว่าไม่รู้ไปหมดเลย มันเป็นน้ำแข็งหัวฉัน
ตักขึ้นเลยลูก เออช่วยผัดป้าชื่ออะไรครับ
ยายจำลอง
ยายจำลอง มาจากไหนยายจำลอง
ไม่รู้ไม่รู้ มาบอกเขาเลย
ยายจำลองมาจากไหนฮะ
มาจากกกอกไง
เฮ้ยเจ้านี่มาร่วมมือกับพ่อยเลยเนาะ
ยายจำลองมาจากไหน
มาจากบ้านกกอก
กกอกไง
คนอยู่ใกล้หมอปลาดังทุกคนนะ
แม่นบ่
นี่อยากดังหรือเปล่าอยากดังเปล่าอยู่ใกล้หมอปลาเนี่ย
ไม่เขาดังอยู่แล้ว
อ๋อเขาดังอยู่แล้วเหรอ
เขาดังจากพระเอกไงไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อเขาดังอยู่แล้วเขาดังอยู่แล้ว โอ้นี่ยูทูบเบอร์นี่
มวยซุ่ม มวยซุ่ม มวยก็คือมวย มวยมวย
ข้าวคั่วของเองมีไหมถามว่าที่พอมีไหม
บ่ได้กินดอก
ข้าวคั่วของหมอมี
มาจากเที่ยวกันแล้วนะครับผมตอนนี้
อันนี้ข้าวคั่วกูเอง
คุณหมอปลากำลังทำ
ไม่ทัน ครอบครัวเราไม่มี
ภาพนะครับที่จะ
ไม่ใช่นะครับ
ทำ โอ้ยายลองกลับมาคอมเมนต์เลย
มันฮ้อนหรือบ่ฮ้อนมานี่ มันบ่ฮ้อนสับใจค่อยได้นี่น่ะ
เดี๋ยวก็ร้อน
มึงจะอะไรแล้วบอกด้วยเด้อ
พี่เจ้าสวัสดีนะครับ
โอ้โหนี่หมูมาจากไหนหมูนี่นะมาจากแดนไกลค่ะ
เออไปทางนู้น
ป้าชื่ออะไรนะขออีกที
ป้าจำลอง
ป้าจำลอง
เอ้ายังบอ
ป้าจำลองจำได้จำได้ป้าจำลองสีเมือง
ยังจำไม่เคยลืมเลือนเคย้เตือนตัวเองเอาว่า
โอ
ป้าอย่าร้องเยอะลิขสิทธิ์มันแดกหาหมด
เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ให้ในใจเรื่อยมา
ป้าพอแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์มันแดกหา
อยู่ดี คนไป
ไลฟ์ของพี่โดนลิขสิทธิ์แดกหาหมด
เดี๋ยวกูไลฟ์กูเปลว
ครับพี่ ลิขสิทธิ์มันแดกนะป้าร้องเพลงอ่ะ เมื่อก่อนมันไม่เอานี้มันเอาหมดเลยนะ
เอาหมดเอาหมด
แม่นบอก
จริง
วันนี้มีประกอบไก่หรือเปล่า
อะไรของมึง
มะกอกเขาต้องใส่ส้มตำอันนี้เขาลาบหมู
ลาบที่ไหนลวกนี่
เอายัง
เจ้าดิแล้วกลับบ้าน
ไล่มานี่เอาเน้นอาหารเน้นอาหารนี่เน้นพี่ปลานี่
วันนี้ลาบวันนี้ลาบ
พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ป้าอย่ากระแทกเดี๋ยวกระทะทะลุ
เราอยู่ที่บ้าน หมอปลา มือปราบสัมภเวสี
ละลายเอง ละลายเองละลายเอง
คู่กับ
อะไรคู่กับอะไรนี่เอาแสงตลอดเลยคุณยายชื่ออะไรคุณยายชื่ออะไร
คุณยาย แหมค่อยก็ต้องเอาแสงนะเนาะค่อยมานี่ค่อยมานี่ค่อยมาเอาแสงให้หมอปลาโดยตรง
คุณ อ๋อดังกว่าหมอปลาอีกตายหาแล้ว ตายหาเอาแสงมาให้หมอปลาด้วย
ใช่
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วเอาแสงมาให้หมอปลาด้วย
ไม่เราไปเกาะเขานะโปรดิวเซอร์
นี่เราเกาะเขาดังนะ
เราเกาะเขา
ตายหาแล้วแบ่ง
เราเกาะเขา
ฝาก FC
เจ้าคือว่าจังสั้น
ไม่สัน
ตอนนี้หมอปลากำลังจะทำอาหารนะครับเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงผมด้วย
แหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนี่
ฟังก่อนชื่อมึง
เพิ่งได้รู้จักว่าหมอปลา บ่อสั้น
กูชอบบ้านนี้มากเลยวุ่นวายชิบหาย
สมจิต
เจ้ามาว่าจังสั้น
อะไรมีเหรอ
ไม่พี่ไปคุยกับเมียพี่ด้วย
ทำไมมีตัวละคร
ให้มึงเงียบปากเลย
ทำไมบ้านนี้ตัวละครเยอะจังวะ
พี่เงียบปากคุยกับเมียพี่ไป
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะ
เขาทำกับข้าวมึงต้องกินไหมวะ
กินดิเดี๋ยวเพิ่งนะ
มึงคุยกับ คนรู้เรื่อง
นี่ชื่ออะไร
ทำไป
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร นี่เนียนปากดีมากเลย
บอกว่า
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
รู้แล้วเจ้าให้ลูกปลาเจ้าข้าวแล้วเจ้าค่อยกินหรือเปล่า
เจ้า
ไปชวนทำไมไม่บอก
ชื่ออะไร เจ้าอะไรเป็นอะไรกับหมอปลา
ใครรู้
เจ้าเป็นอะไรกับหมอปลา
เจ้ารอกินไม่ได้นะเจ้าชื่ออะไรเจ้าเป็นแฟนคนรักค่อยเป็นจาหรือเปล่า
เอาไปแล้ว
บอกว่าจะได้ไม่ได้เดี๋ยวละลายเอง
เจ้าไม่ต้องไปสวนไม่ต้องให้กับข้าวเจ้าไปสวนทำไมโอ้ยอุบลรัฐเนี่ย
เอาละกูหนีก่อนละ
ไปชื่อที่ไหนอ่ะเรียก
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เจ้าไปเรียนไหน
มันมือก่อน
หมูสับ ตอนนี้นะครับใช้เตาถ่านด้วยใช้เตาถ่านเลย พี่ปามาช่วย
โอเค
ต้องเอา
ลาบหมูตอนนี้
มันจะคว่ำไหมเนี่ย
ไม่กล้าไม่กล้า
เอามาคั่วกระทะเบลเลอร์เลย
เอายายทานขอ ข้าวหน่อย
มีคนดูฮะ
157คนดูครับ
ขอผ้าบอ
รถพี่โดนปิดกั้นไม่เปลี่ยนพี่อะ
โดนพี่โดนพี่ปาโดนอ่ะ
เจ้าขอผ้าบอ
โดนพี่
เละเทะเลยพี่ปา
หมอปลาเจ้าขอผ้าบอเดี๋ยวเขาเก็บให้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันนี้เย็นวันศุกร์ผมขออนุญาต กินข้าวเย็นบ้านพี่ปาเลย
เราไปกินไหมแม่
กินข้าวเย็นเลย
อะไรนะพี่
ไปกินเลยนะ
กินรอกินเลยรอกินข้าวพร้อมกันเลย
ขอภาค
โดยวันนี้ผมมาสัมภาษณ์พี่หมอปลานะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องที่เขารออยู่นี่ตาละห้อยเลยเฮ้ยไม่ได้กินข้าวเลย
ผมก็กินตอน4 โมงเย็น
นี่4 โมงจะครึ่งแล้วไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่กะให้กิน6 โมงวันนี้กิน6 โมงพี่
ไม่ถ้าพี่อันนึงมาคนช่วยกันนี้
วันนี้วันอะไรนะวันศุกร์เหรอ
มันเหนื่อยไหมล่ะ
วันศุกร์พี่วันศุกร์
เหรอ
พูดถูกไหมถ้าพี่ใหญ่มาให้เราก็ช่วยกันเนาะ
วันนี้วันศุกร์แห่งชาติรถติดชิบหาย
ขอบคุณพี่ปีใหม่นะครับ
ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วย
เจ้าก็เว้าพี่ลึก
ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วย
215 คนครับ
มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วย
เท่าไหร่นะ
200 กว่าคน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเอา1,000เลย
สั่งได้ นี่ยูทูบเบอร์ตัวดังเลยตัวนี้ตัวดังเลย
เจ้าเท่าไหร่นะ300 แหม
เจ้าเท่าไหร่แบ่งค่าด้วยเจ้าเท่าไหร่
คือ60 คนมาใช่
โอเค
ถ่ายคลิปย่าถ่ายคลิปกัน
ฮิว โอ้
ปกติพี่ทำอาหารเลี้ยงคนในบ้านบ่อยไหม
นานๆพี่แล้วก็จะมีแม่ครัวคอยทำ
มีแม่ครัวเลยพี่
แม่ครัวก็คือคนป่วยที่นี่เหรอพี่
โหดูนู่น
คนที่แข็งแรงก็จะดูแลคนที่อ่อนแอกว่าถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องพี่
มาถ่ายชีวิตหมอปลาครับ ตอนแรกเนี่ยอยากรู้ว่าพี่ปาเนี่ยแกตอนจริงตั้งใจจะมาไปฟังเรื่องเกี่ยวกับการเป็นมือปราบสัมภเวสีของพี่ปา
อืม
มาให้แกเล่าชีวิตว่ากว่าจะมาเป็นหมอปลาเนี่ยเป็นยังไงเผอิญ เห็นชีวิตพี่ปาวันนี้นะครับมาเห็นจะๆเลยคือคนรอ คนมามีปัญหานะครับคนที่เขามาอยู่บ้านพี่ปาเต็มเลย
อืม
ผมก็เลยขออนุญาตเข้ามาดูว่า บ้านพี่ปาเนี่ยเป็นยังไง ตายหาละ ไม่ได้เป็นเหมือนหมอผีที่เราคิดเลย ที่ตอนแรกคุณนึกว่าต้องแบบมีพระฤาษีมีลูกประคำ
เออ
ต้องมีกะโหลกต้องมีไม่มีให้อะไรเลย
มีลูกพัด
เนี่ยใส่เสื้อยืดเกงยีนเนี่ย ตอนแรกคุณนึกว่านิกฟิวรี่เฮียอเวนเจอร์ เคยมีคนบอกไหมเหมือนนิกฟิวรี่อเวนเจอร์
ลาบหมูลาบหมูนะครับ
ไอตัวที่เป็นหัวหน้าอเวนเจอร์เคยเห็นป่ะไอ้นิกฟิวรี่อ่ะ
เฮ้ยมึงเคลียร์ผัวมึงดิ
เฮ้ยอะไรนักหนา
นะ
เนี่ยเดี๋ยวพอกล้องมานะจะแบบ
เอาตะเกียงไหม
เอาอะไร
อะไรของมึง
เอากระจวง
พอเอากล้องมาหาดีอีกคนดู
อันนั้นปลูกอะไร
300 ศพแชร์ด้วย แชร์ด้วยแชร์เป็นพันเลย แชร์ให้เป็นพันเลย
เมื่อก็บอกว่าไงพี่
พี่ปาถามจริงนี่พี่ปาใส่กัญชามาทำไมคนที่นี่หัวเราะตลอดเวลาเลยวะฮะ
ไม่พี่
ไม่นะ
ไม่ได้ใส่พี่เนี่ยให้เห็นเลยว่าไม่ได้ใส่เลย
ทำไมคนที่นี่เขาหัวเราะ
มันน่าจะดีของเก่าหรือเปล่า
อะไร
ว้าวกันเทะ
กูบอกไม่ยอม ชื่ออะไร
กูว่าใส่
เยี่ยมนะ ไม่ใช่มัน
เป็นอะไรเดี๋ยว
เออมันละลายจริงๆเนอะเนาะ
เป็นอะไรหมอปลาทำไมมาอยู่บ้านเขา โดนหำผม กินไปโดนหำผม
เดี๋ยว
อะไรเป็นอะไรคุณเป็นอะไรคุณบอกผมก่อน
เอาสองอันมาคนช่วยกันจวงอ่ะจวงอ่ะ
อันนี้รู้เรื่อง
เดี๋ยว
เขาบอกให้ผมว่าไปเอา ตะหลิวไม่อันมาช่วยกัน
เจ็ดมึงพาโปรดิวเซอร์ไปห้องน้ำมึง
ได้ไหมได้ไหม
จะพูดกับ
มึงเงียบก่อน ไม่ชอบ
อะไร
มึงฟัง
ไม่ใช่ แล้วก็ตลก
มึงฟังดิ
คุณนัท
มึงฟัง
ฟังก่อน
จะตบปากเลย
พี่ใหญ่ทั้งสอง
มึงพาเขาไปสำรวจห้องน้ำที่มึงพาไปเชือดไป
ไปกินข้าว
มีเหรอมีห้องน้ำพาไปเชือดด้วยเหรอ
มีเขาอยู่ไป
เดี๋ยวไม่ไปกับ
นี่วันนี้เมียผมไม่มาด้วยนะ วันนี้เมียผมไม่มาด้วยนะ
ไม่ใช่บอกลูก
พาผมไปหน่อยได้ไหม
บอกแล้วครับ
ที่ไหน
พาผมไปจัดหน่อยได้ไหม
<laughs> จัดอะไรอ่ะเนี่ย
เอาตวงมาที่เสียงคนในตอนเช้า
เนี่ยพอมีกล้องมาปั๊บไม่
ฟังก่อน
พอมีกล้องมาไม่ค่อยดังเลย
เขาบอกให้ไปขังไปในห้องน้ำไปกินข้าว
ไม่มึงก็พาไปห้องที่มึงอ่ะแล้วมึงก็จัดการเลยไง
เขาบอกจงมึงกันใส่
ไปดิห้องไหน
ถ้าพี่มีสองอันเอาตัวใหญ่ๆเป็นกลมอ่ะเอา
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องหรอกจะได้ดูสิ
อันนี้เขาปลูกอะไรคะ
ใหญ่ไม่เยอะเอามาแล้วก็
ปลูกอะไรเนี่ย
ช่วยกัน
ปลูกอีหยัง เอา นี่ปลูกอะไรเนาะ
ต้นถั่วฝักยาว
ผักทองผักทอง อันนี้ที่ของหมอปลาไหม ไปถึงไหนที่ของหมอปลาเนี่ย
PR นะที่นี่นะ
ฮะ
เอา
โอ้ไปถึงพุ่นบ่ แล้วใครปลูกอันนี้น่ะ โอ้ก็นึกว่าหมอปลาเป็นคนปลูกคนเดียวแต่ยายมองดูหมอปลานี่ไม่ขยันหรอกบังคับให้ลูกน้องทำ นี่น่ะคนนะคนที่บ้านหมอปลานะ เยอะแยะเลยค่ะ กำลังมา
วันนี้นะฮะเรา จะทำลาบ
ลาบหมูค่ะ
เลี้ยงโปรดิวเซอร์ยุงนะฮะ พอดี FC ของยายจำลอง เขาไม่ทำเลี้ยงคนสวยด้วยใช่ไหมเนี่ย
ข องบูมน้อยด้วย
ของบูน้อยของยายจำลอง
พี่ ปีใหม่ครับหมอปลา
อ๋อ
คุณพี่ปีใหม่ฝากทำลาบหมูนะครับวันนี้
ยายนี่ไม่เคยมาบ้านหมอปลานะนี่เป็นมาครั้งแรกนะ
เหรอ อ๋อยายจำลองไม่เคยมานี่หว่า
บออีหลี เจ้าใจร้ายบ่ให้คอยมาแม่สมัยนั่นไหม
ไม่เคยพูดนะจะบ้าเลยไม่มาเอง ผมไม่เคยห้ามไม่ให้ใครมาบ้านผม
คนอีหยังคือยังหล่อตลอดเจ้ากินหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ
อะไรนะ หอมหั่นหมดยังอ่ะ
พูดอ้าวอัน
หอม ไม่กูซื้อมา2 โลหั่นหมดเลย
นักข่าวกับคนนั้นแล้วก็โอ้โหดูนะ
เฮ้ยมันเอาจริงแน่จริงอะ
หมอปลาก็จะเอาได้นะ
เอาจริง
เพื่อนมาอยู่นานแล้วเหรอครับพี่ปา
นานแล้ว หลายเดือนแล้ว
ก็แสดงว่าหมอปลานี่รับภารกิจมากเนาะ เนาะ เหนื่อยใช่ไหม
ปีใหม่เลยนะครับแล้วก็พี่ทุกคนนะครับ เป็นช่องหกด้วยนะครับ
ใครสวยที่สุด โอ้คุณเล็กสวยสุดใช่ไหม ถ้ามาที่นี่นะ
เดี๋ยวชูมก่อน
สวยสุดใช่ไหม ใครสวยรองจากพี่เล็ก
<laughs> ฮ้อน
ไม่บ้านไง
อ๋อคุณแม่บ้านคุณแม่บ้านเอาละกลับมาตรงนี้ดีกว่า
เป็นไงสมจิต
เขาอยากล้างมือที่ก๊อกน้ำตรงนี้ได้ไหม
ไม่ มึงไปเช็คของมายังเป็นไง
เป็นไง
ล้างมือก่อนสกปรกมาล้างมือ
นี่
<laughs> ล้างมือสกปรก
ใครเข้ามาแล้วแชร์ด้วยกี่คนดูละ
โยเอาฝามาปิด
560 คนดูนะครับ คุณวานีพอได้PR พาผมเดินในบริษัทของหมอปลา
ค่ะโอเคยายก็จบคลิปแค่นี้นะคะ
น้ำไหนก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ คุณยายด้วยค่ะ
พี่ยุง ทำงานเป็นยูทูบเบอร์ ล้างหน้าเลยเหรอ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
มา
น่าเชื่อจริงๆโอ้
PR มา PR มา PR
เป็นไปได้
กลับมา ที่หมอปลา
ขอขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อะไรฮะ
กด subscribe กดกระดิ่งให้
สรุปเขาพาไปไหนมา
พาเดินดูห้องน้ำ
คุณยายด้วยค่ะ
ทำไมพี่ไม่ลองเข้าไปเขาอ่ะ
โอ้ถ้าจัดผมก็ยาวเลยแต่ว่าจัด
ขอบคุณค่ะ